ละขอวันทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีหยัง ศิลปินกะลายล้นมาฮบกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้าให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยถอยแรงเชียร์โอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยนี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีป่ะพี่น้อง
เออ พอสบายก็จะนอนอยู่เฮียนบุญละที
ข้าพเจ้าเองก็มีน้ำอยู่แล้วว่ายศสวิมล ปกครองเมืองยศสวิมลมาหลายฝ่าหลายปี จนไฟฟ้าประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุขแต่ว่าตอนนี้นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นางจันเทวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวังคิดมากคิดไป ปวดหัวบ่เศร้าพี่น้อง
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ยศวิมลเพคะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพี่เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่สิมาเมื่อกังวลจิตกังวลใจคิดไปคิดมาให้นางกันเพคะในเมื่อสิ่งที่เสด็จพี่ตัดสินใจลงไปน่ะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี่
มันแมนบ่ละจันทา
แม่นแล้วเพคะและอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านหัวหลวงของเราเนี่ยก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไปแล้วนะเพคะ
ท่านโหนเอกรัตนบุรีนี่นะ
แม่นแล้วเพคะ
อืม
ว่ามเหสีจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันน่ะเป็นการลิบันกาลิเมืองนะเพคะเดชพี่
ปานนันติจันทา
บ้านนั่นแหละเพคะ ถ้าคืนในพวกมันสองคนอยู่ในบ้านเมืองเขาต่อไปน่ะจันทากลัวแล้วกันเพคะเดชพี่
กลัวยังละจันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมไปแล้วเพคะเดชพี่
ใจเย็นๆจันทาพี่ว่ามันไม่ยังเกิดขึ้นแน่นอนดอก
ใจเย็นบ่ได้นะเพคะเดชพี่
ทุกอย่างมันต้องมีทางออกอยู่แล้ว
ท่านหอน อุ้ยท่านนี่เนาะ บ่คิดสิซอยให้บังเขาจากกับเหนือหัวเลยแม่นบ่ฮะ
ถวายบังคมพระเจ้ากับพระองค์
อืม
ที่ยแม่จันท่าเพิ่นว่ามันน่ะมันเป็นความจริงทุกประการผู้ข้าเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้วจังไดจังไดจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ยกับเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป มีที่สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า
คือกลัวแล้วเกิดไปคะ
ให้เสื้อผู้ข้า ผู้ข้านี่แหละ ทำนายแม่นที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้ครับ
เสื้อหัวนะเพคะเดชพี่
ท่านโหน
พระเจ้าครับ
ท่านโหนใส่ขี้มยังวะ
สปริงซ่องพระเจ้าครับ
โอ้ วาอยู่เปิดไว้แท้แป้งกูอ่ะ
ซุ่มยางกันยางสวนซานสวนซานเลย เอาละท่านโหน
ครับ
ท่านโหนทำนายทายทักมาแบบไหน เราก็ว่าตามท่านโหนนั่นแหละ ขอให้ไฟฟ้าประชาราชของเรา ถึงได้สามตัวงวดสิมานี่นะ <laughs> องค์หญิงรัตนาพร
เพคะ
เราดีใจน้ำเจ้าเสียเหลือเกิน
ไปยังเพคะ
ที่เจ้าได้กลับบ้านกลับซองไปหาเสด็จแม่หน่อยมานี่ แต่ว่าเราดีใจกว่านั้นอีก เพราะว่า เจ้าใส่สุดล่ำใด
ใส่ได้แล้วเพคะ
<laughs> แสดงว่า สิ่งที่เราห้ามเจ้าบ่เฮ็ดแล้วแม่นบ่
บอเพคะ
ห้ามกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ แต่ว่าเราบ่เข้าใจ เจ้าสั่งสุดใหม่มาหกสุด เจ้ามั่นใจบ่ว่าเจ้าสิใส่ได้
ใส่ได้เพคะ
ใส่ได้เท่าเดียวนะบอก เอารักษาหุ่นก็แล้วกัน
หม่อมฉันงามบ่เพคะ
ฮะ
หม่อมฉันงามบ่เพคะ
กะที่สุดละเนาะ
พระธิดาบ่สั่ง กับพระองค์ในบ่พระเจ้าค่ะ
เนี่ย
หาเพิ่นอยากมีแนวเตือนหาเพิ่นอยากมีแนวบอก
บ่เตือนเพิ่นให้ซับซับคนนี้อย่าบอกดู
เอาบอก
สิจันทาเมื่อนี้เสด็จพี่ว่าราชการในเสด็จเกินพาเสด็จพี่เข้าไป
แน่
อ๋อหม่อมฉันรู้ฮะยังก่อน
ไอ้คนจะเป็นยังไง
ฮะโอ้ยพระพี่เลี้ยงก็เว่าบ่ได้
พระพี่เรียกก็เป็นใบ
สนมใบกับพี่มากเลยเชิญเสด็จเพคะเดพี
ไป มาฝ่าไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพี่ตาสิไปอย่างเดียวนี่เลยนี่แม่ เอ่อขออนุญาตแจ้งพี่แจ้งน้องเด้อ
อืมฝ่าแจ้ง
ครับ ในช่วงระหว่างที่ทีมงานพระเอกครับลงไปหาพี่หาน้องแผ่จตุปัจจัยจากพี่จากน้องเอาเงินเข้าวัดว่าร่ามครับยอดเงินที่ทางคณะกรรมการเช็คเป็นที่เรียบร้อย
ป้าดอะไรแท้
ไปท่าน ยอดเงิน หนึ่งหมื่น สี่พัน สี่ร้อยสิบบาทเอาขอเสียงปรบมือด้วยความสมัครสมานร่วมกันสามัคคีครับผม ทำบุญน้ำกันเนาะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบบาท ฝากอีกหนึ่งศิลปินไว้ในความรักความอุปการะของแฟนๆพี่น้องชาวสกลนคร ฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องนะเด้อนี่คืออุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง
ป้าดกับแจ้ง
โฟกัสหรือยังไผนอดีนั่งตำแหน่งนางเอกที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผถามซื่อๆดอกว่า ฮู้ดีว่าตัวเลือกมันมีหลายผู้หญิงจนจนแถมเป็นคนผู้ให้หรือน้องสิได้เป็นนางเอกอายบ่ และพบหลายคนกะดอ พอแล้วบ่น้อหัวใจ คนมาเขตมีหลายหลายเลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้ ย่อยๆฟอนซอยกันค่ะ
สวยมาก
ฝากอุ๋งอิ๋งรัตนพรฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องทางสกลนคร มีความหักความเมตตากับอีหลาหน่อยเด้อ
บอกมาคือต่อก็ก็แอบรออายุห่างๆได้มีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาวันนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอกันพอกันเอิญอาจเรื่องของเงินอาจที่เกินสองสามปีมาตั้งกับทางน้องนี่นะคิดสิหาก็มีแต่เพิ่นได้แต่จะวอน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 เหลือเกินวันนี้เป็นแฟนเพิ่นสิเอิญได้แค่ คน คน สุยหรือซึมสุยสุยและนางสุยหรือซึมบนฮอดบนถึงแล้วเป็นแค่อะไรเหงายังได้แต่ส่งไอเลิฟยูมีใครอยู่แต่หูว่ามีเฮาเป็นผู้สาวบอกไม้สบรับลาหูอยู่ละว่าน้องลามีหน่อยเป็นสุขไปสละน้อยน้องเฮาน้องว่าเศร้าคำนี้ อยากถามอีหลีน้องมีสิแน่บ่นะ สาวในตะกร้าหัวใจอายหลายคักเนาะ ให้คือนางเอกมาแล้วละบ่มีซื้อห้องบ่ปากทรงบ่คือละบ่ให้กันแน่นอเพื่อเหตุใจ เปลี่ยนไป โซให้กันโซโซและนางโซให้กันหากว่าสวรรค์บ่อนุญาตเป็นคู่โซให้กันหากว่าความฝันต้องมาไกลสู่กูคนใดสู้บอกกันแน่คงเลยบ่อยู่บ่เธอ น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียวตั้งแต่หากับพ่อก็บอกคือตอนผู้ใดมาเกี่ยวโลกทั้งใบให้อายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบอกเอง คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างอย่าหลอกให้หวังอยู่น้องยังบ่แม่นบอกแฟนแฟนอายบอกแฟนแฟนบอกแฟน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 บอกแฟนแฟนอายบอกแฟนแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายในความฝันผู้หญิงคนนั้นมาเป็นน้องได้ไหมอายสิไล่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 บอกให้บอกให้มาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอก ในจอ
อยากมีผัวใหม่ขอเสียงหน่อยนะ เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสาวว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา ยอมภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจอ้าว เป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป้าเคยปล่อยจนใจคอยขอเวลาพี่บังช้างมองยังเอาไฟและเจ้าโหก็แค่สองคนหักกันมานะโดดบ่มีรอยร้าวยอมเสียสาวไปทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอวาทแมวชื่นชมแล้วรักรักไม่จาง บางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความหักลูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางคืนเพอเพอไปเลยเล่าบางคืนเพอเพอไปเลยเล่าเมื่อเจ้าจะไม่ให้เราว่าเอาใจพี่สักคิดกลัวต้องผิดที่เธอบ่มีใด ด่วนใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทางใด จะไปกอดท้องน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอยากกลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการผ้าหวานจากน้อยใจ เป็นจังไดถือว่าเป็นไม่อายเป็นจังไดถือว่าเป็นไม่อายบ่หมายมาปล่อยอ๋อถ้าน้องผู้นั้นก็จะอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอถ้าเจ้าลอยลงมา คิดถึงสาวบ้าน คงแลงสาวเออเออเออเอาจวด ไปผู้เดียวมาผู้เดียว แบบชายอิสระ
เสียงเพลงแป้งสวัสดีพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี
มีรักไว้ที่ใจ มันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เดี๋ยวเจอรักสามเศร้าเหมือนไฟบอกเก่ายิง